โอเค ต่อมาเรื่องแผนภาพเวนนะคะ แผนภาพเวนคืออะไร ทำไมเรียนเซตต้องมีแผนภาพเวน แผนภาพเวนจะทำให้เราเข้าใจเซตง่ายขึ้น เป็นรูปธรรมขึ้นนะคะ พอเราเห็นแผนภาพเวนเราจะมองเห็นเซตได้ชัดเจนและนักเรียนก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ มาดูกันก่อนว่าแผนภาพเวนทำยังไง แผนภาพเวน แผนภาพเวนมักจะแทนด้วยเอกภพสัมพัทธ์ U จำได้ไหม U ที่เราพูดครั้งที่แล้ว U คือขอบเขตใช่ไหมคะ ขอบเขตของเซตนั่นเองที่เรากำหนดว่า เซตต้องอยู่ในกรอบนี้นะ ไม่ให้ออกไปนอกกรอบนี้ นั่นคือขอบเขตของมัน เรากำหนดให้เป็น U ด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือรูปปิดใดๆ เรามักนิยมเขียน เป็น U นะคะ เป็น U ขออภัยแป๊บนึง เขียนเป็น U ตัวใหญ่ ตายละ เขียนเป็น U โอเค และเขียนแทน ด้วยวงกลมหรือวงรี รูปปิดใดๆ และเขียนแทนเซตนะคะ นี่คือพิมพ์ตก นักเรียนเพิ่มให้คุณหน่อย และเขียนแทนเซตด้วยวงกลม วงรี หรือรูปปิดใดๆ เขียนแทนเซต เซตที่อยู่ข้างใน อาจจะเขียนเป็นวงกลมก็ได้ วงรีก็ได้ หรือรูปปิดใดๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ให้ U แทนเอกภพสัมพัทธ์ และ AB เป็นสับเซตของ U พิจารณาแผนภาพเวน พิจารณาแผนภาพนะคะ เซต A และเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน เรียกเซตที่ไม่มีสมาชิก ร่วมกันเลยว่าเซตไม่มีส่วนร่วม ดู ตัวอย่างแผนภาพเวนนะคะ เดี๋ยวครูทำให้ดู แผนภาพเวนของเราจะต้องมีขอบเขตก็คือ U ของเรานั่นเอง ถูกต้องไหมคะ U ในนี้ และภายใน U จะมีอะไรคะ มี A กับ B A B ซึ่งไม่มีส่วนร่วมกัน นั่นแสดงว่า2เซตเนี้ย2เซตวงกลมเนี่ย มันไม่ได้เหลื่อมล้ำกัน ไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง ไม่ได้มีส่วนร่วมกัน เราจึงเรียกนี้ว่าเซตที่ไม่มีส่วนร่วมนะคะ เซตที่ไม่มีส่วนร่วม ต่อไป เซต A และ B มีสมาชิกบางส่วนร่วมกัน มีสมาชิกบางส่วนร่วมกันนักเรียนลองมองภาพ ที่สมาชิกบางส่วนร่วมกัน ร่วมกันยังไงเนาะ ร่วมกันยังไง ให้เป็นเซต A อีกอันนึงเป็นเซต B อาจจะไม่สวยมาก แต่พอจะมองภาพออกแล้วก็เข้าใจนะ อันนี้คือ A นี่คือ B มีบางส่วนร่วมกัน A ไม่เป็นสับเซตของ B ถูกต้องไหมคะ ถ้า A เป็นสับเซตของ B คือ A จะต้องทุกตัวของ A สมาชิกทุกตัวของ A จะต้องอยู่ใน B ถูกต้องไหม แต่นี่มันมีบางตัวนี่ไง นี่ไง บางตัวมันไม่ได้อยู่ใน B ถูกต้องไหมคะ B ไม่เป็นสับเซตของ A ถูกต้อง เนี่ย เพราะว่ามีบางตัวของ B ไม่ได้อยู่ใน A ฉะนั้น2อันนี้ไม่ได้เป็นสับเซตซึ่งกันและกัน และมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันก็คือตรงกลางเห็นไหมคะ เนี่ย ตรงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคือที่มีส่วนร่วมกันนะคะ อันนี้เราเรียกว่ามีสมาชิกบางส่วนร่วมกัน เราเขียนแผนภาพเวนได้เป็นแบบนี้เนาะ ต่อไปสมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A B เป็นสับเซตของ A นั่นเอง เดี๋ยวให้พวกเราคิดภาพในหัวก่อน B เป็นสับเซตของ A แสดงว่า B จะต้องมีสมาชิกทุกตัวสมาชิกของตัวใน B จะต้องน้อยกว่า A หรือสมาชิกทุกตัวของ B จะต้องอยู่ใน A ถูกต้องไหมคะ B จะต้องเป็นเซตที่น้อยกว่า A แน่นอนนะ ดังนั้นครูให้วงใหญ่เป็น A B เป็นสับเซตแสดงว่า B ต้องอยู่ข้างใน อย่างนี้ มองออกไหมคะ นี่คือหมายความว่า B เป็นสับเซตของ A นั่นเอง เพราะสมาชิกทุกตัวของ B เห็นไหมคะ อยู่ใน A ไหม อยู่ ไม่ได้ออกไปข้างนอก A เลยนะคะ ส่วนสี่เหลี่ยมอันนี้เหมือนที่ครูพูดไว้ตอนแรก สี่เหลี่ยมคืออะไรคะ ก็คือ U คือเรากำหนดขอบเขตมาให้นะคะ ว่าเซตของเรามันอยู่ที่ไหนนั่นเอง ต่อมาสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B และสมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A หรือเซตที่เท่ากัน ถ้าเขียนเป็นแผนภาพเวนเขียนได้ยังไงคะ เดี๋ยวนะ ขออภัยเดี๋ยวครูจะวาดใหม่ครูลืม สมาชิกทุกตัวของ A เพราะว่ามันจะทับกันไหมลูก อ่ะ สมมุติว่ามันทับกันแบบ แนบเนียนแนบสนิทชิดเชื้อนะนักเรียนนะ มันจะปรับได้ไหมคะ ปรับได้ไหมคะ อ่ะ แนบสนิทชิดเชื้อกันเรียบร้อยแล้ว เนี่ย A กับ B มันคือเท่ากัน มันเท่ากัน มันถ้าเป็นแผนภาพเวนเนี่ย มันจะทับซ้อนกันแบบนี้แทบจะมองไม่เห็นนะคะ ว่า2อันเนี่ยมันทับกันอยู่ นั่นก็คืออะไรคะ นั่นก็คือ A เป็นสับเซตของ B แล้วก็ B เป็นสับเซตของ A ทุกตัวอยู่ร่วมกันหมดเลย ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ตัวอย่างมาดูตัวอย่างสิ ตัวอย่างกำหนดให้ A เป็นเซตของ 1 2 3 4 B เป็นเซตของ 3 4 5 6 จงเขียนแผนภาพเวนแสดงเซตทั้งสอง แผนภาพเวน ไม่ยาก เราวาดอะไรก่อนคะ อันดับแรก สี่เหลี่ยมของเราก่อน โอ้ยครูวาดสี่เหลี่ยม ถ้าไม่มีโปรแกรมช่วยนี่คงจะออกมาเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้เนาะ 1 2 3 4 3 4 5 6 เรามาดูสิ่งที่มันร่วมกันก่อน สิ่งที่มันร่วมกันก่อน มีอะไรบ้างที่ร่วมกัน 3ไหม 3 3 4 4 สิ่งที่ไม่ได้ร่วมกันคืออะไรคะ A มี1กับ2ที่ไม่ได้อยู่ใน B ถูกต้องไหมคะ B ก็มี5กับ6ที่ไม่ได้อยู่ใน A ดังนั้นเราสามารถมาเขียนเป็นแผนภาพ เวน ได้แบบนี้เดี๋ยวครูจะทำให้มันแบบ ยังไงดี เดี๋ยวนะ อ่ะได้แค่นี้ก็เอา เฮ้ย วาดไม่ค่อยสวย โอเค อ่ะ 1 2 3 4 อะไรที่มันร่วมกันคะ 3 กับ 4 ถูกต้องไหมคะ อ่ะให้ตัวนี้เป็น A ตัวนี้เป็น B แล้วกัน เซต A เซต B เซต A มี1กับ2ด้วยใช่ไหม1กับ2ไม่ได้อยู่ใน B ถูกต้องไหมคะ แสดงว่าอยู่ตรงนี้ และ B มี 5 กับ 6 ที่ไม่ได้อยู่ใน A ก็แสดงว่าอยู่ตรงนี้ นี่ไง แผนภาพของเรา สวยงามเข้าใจง่าย แค่นี้เราก็รู้แล้วว่า สมาชิกอะไรคะ ในแผนภาพของเรา สมาชิกที่มันมีร่วมกันก็คืออะไรคะ ดูง่ายๆ 3 กับ 4 3 กับ 4 ที่เป็นสมาชิกร่วมกัน และทีนี้ครูถามจากแผนภาพ ครูถามว่าสมาชิกที่อยู่ใน A แต่ไม่ได้อยู่ใน B ตอบได้ไหมคะ ก็คืออะไรคะ ก็ 1 กับ 2 ไง สมาชิกที่อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A มีอะไรคะ 5 กับ 6 ไง ง่ายนิดเดียวนะคะไปดูอีกตัวอย่าง ตัวอย่างที่ 9 เดี๋ยวขยายให้นักเรียนดูก่อนเนาะ พิจารณาแผนภาพ เขาถามจำนวนสมาชิกนะคะ สมาชิกจำนวนสมาชิกตอบจำนวนสมาชิก จำนวนสมาชิกในเซต A นักเรียนดูจำนวนสมาชิกในเซต A ค่ะ จำนวนสมาชิกในเซต A มีเท่าไหร่ เรามานับกัน เซต A ของเราคือเซตนี้นะคะ A ของเราคือเซตนี้ ดังนั้นมีสมาชิกกี่ตัวเรานับหมดเลยมี 1 2 3 4 5 6มีสมาชิกทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ง่ายไหมง่ายเนาะ ต่อไปจำนวนสมาชิกที่อยู่ทั้งเซต A และเซต B จำนวนสมาชิกที่อยู่ทั้งเซต A แล้วก็เซต B มีอะไรบ้างคะ ที่อยู่ใน A และอยู่ใน B 2 5 7 กี่ตัวคะ 3 ตัว สมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A และไม่อยู่ในเซต B สมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A และไม่อยู่ในเซต B สมาชิกที่อยู่ในเซต A และ B คือข้างในนี้นะคะ นักเรียน เซต A และ B อยู่นี้เนาะ ดังนั้นสิ่งที่อยู่นอกวงกลมที่ครูวงไว้เนี่ย ไม่ใช่วงกลม นอกขอบเขตที่ครูวงไว้เนี่ย มันคืออะไรคะ x b แล้วก็ 8 ตอบได้เลย x b 8 แค่นี้เอง จบตัวอย่างที่ 9 ทันไหมคะ น่าจะทันเนาะ ต่อไปดูตัวอย่างที่ 10 ต่อเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 10 เขากำหนดให้ A B C มาให้ ตัวนี้เป็นตัว C นะลูกแก้ให้ครูหน่อย ตัวนี้เป็นตัว C ครูจะทับไปด้วยสีขาวครูจะทับไปด้วยสีขาว สีขาว แล้วครูจะเขียนแทนด้วยสีดำ เส้นหนาเกิน แก้ไข โอเค A B C กำหนดมาให้ เขาบอกว่าให้เขียนแผนภาพแสดงเซตทั้ง3นี้ โอเค เซตทั้ง3แผนภาพ เซตทั้ง3นี้เรามาดูก่อนที่เราจะเขียนแผนภาพ เราอยากจะรู้ว่าแผนภาพที่ออกมาของเราเนี่ย มันจะอยู่ในรูปแบบของ เซตที่มันไม่มีส่วนร่วม หรือเซตที่มันมีส่วนทับซ้อนกัน เราต้องมาดูก่อนว่าทั้ง3เซตเนี่ยมันมีสมาชิกร่วมกันไหมนะคะ ที่มันอยู่ทั้ง3เซตมีตัวเลขอะไรคะ นักเรียน 5 ไหม 5 เนาะ 5 อยู่ทั้ง3เซตนะคะ 5 5 อะไรอีก หมดแล้วมี 5 ตัวเดียวที่อยู่ทั้ง3เซต โอเค แค่นี้เราก็รู้แล้วว่า3เซตเนี้ย มันทับซ้อนกันนะคะ เราก็สามารถเขียนได้แล้ว จินตนาการออกมา วาดกรอบก่อน วาด U ก่อน เสร็จแล้วข้างใน เป็นเซต3เซตทับซ้อนกันเนาะ A B C สมาชิกที่อยู่ทั้ง3เซต เมื่อกี้เราดูแล้วมีอะไรคะ มี 5 สมาชิกที่อยู่ทั้ง A และ B แก้ไข สมาชิกที่อยู่ทั้ง A และ B มีอะไรคะ A และ B อยู่ใน A และ B 4 ไหมคะ 4 5 หมดยัง หมดแล้ว 5 เรามาแล้ว แสดงว่าเหลืออะไรคะ เหลือ 4 สมาชิกที่อยู่ทั้ง ต่อไปค่ะ อยู่ B และ C เนาะ อยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ทั้ง B และ C มีอะไรบ้างคะ B และ C มี อันนี้ C นะ C สมาชิกที่อยู่ทั้ง B และ C มี 5 7 ถูกต้องไหมคะ มี2ตัว มี 5 กับ 7 5 เราเขียนแล้ว เขียนเลข 7 ลงไป ต่อไปสมาชิกที่อยู่ทั้งอะไรคะ เหลืออะไรคะ A และ C เนาะ A และ C มีอะไรบ้างคะ A และ C มี 3 กับ 5 5 เราเขียนแล้ว 5 เราเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือ 3 กับ 5 เหลือ3เขียนลงไป ทีนี้ A จะเหลืออะไรคะ เราเขียน A ไป4 3 4 5เหลืออะไรคะ เหลือ1กับ2ที่ไม่ได้ส่วนร่วมกับตัวไหน B เหลืออะไรคะ B เราเขียน4 5 7ไปแล้วก็เหลืออะไรคะ เหลือ6เนาะ C เรามี5 3 5 7ไปแล้วเหลืออะไรคะ เหลือ8อย่างเงี้ยค่ะ จบแผนภาพทั้ง3เซตของเรานะคะ ตัวอย่างที่11กำหนดให้ A เป็นเซตของจำนวนนับ B จงเขียนแผนภาพแสดงเซตทั้ง3อันนี้ครูให้นักเรียนทำเป็นตัวอย่างนะคะ ทำเป็นตัวอย่าง ทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกัน วันตัวอย่างที่11ตัวนี้ค่ะ นักเรียน เขียนโจทย์ลงสมุดแล้วก็ลองทำมาดูนะคะ ให้นักเรียนวาดเขียนแผนภาพเวนทั้ง3เซต ทำคล้ายๆกับตัวอย่างที่10เหมือนที่ครูทำนะคะ แล้วก็ให้เราทำใบงานที่7ทำใบงานที่7โอเค วันนี้เรื่องแผนภาพเวนของเรานะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย